ตอนค่ำวันนี้พามาเบิ่งไม้ทับเฮือนทับซานอยู่บ้านนาตาลตำบลนาตาล ไม้ขามก้นทับเฮือนมานี่ก็เลย ลักไฟฟ้าก็เลยทับเฮือนนำนะผม ตอนค่ำพอดีนี่ ภาพตอนค่ำเนาะวันนี้อยู่บริเวณบ้านนาตาลตำบลนาตาลต้นไม้ขามก้นทับเฮือน อยู่บ้านนาตาลตำบลนาตาลนี่เขตปกครองของผู้ใหญ่จรวด บ้านนาตาลตำบลนาตาลอำเภอนาตาล ตำบลนาตาลอำเภออำเภอเตางอยนะว่าผิดว่าผิดตำบลนาตาลอำเภอเตางอยได้ไม้ขามก้นทับเฮือนไว้ หน่วยงานอบตเพิ่นมาช่วยเหลือว่าง่าย ตัดไม้ไม้ขาม
ต้องไปยืนเผาแต่พุ่นได้เกี่ยมฮะ เห็นเลย ยาย
คนทับตอนแรงได้ไม้ก็ได้ไม้ขามทับเฮือนเนาะ ฝนตกแห้งก็เลยเฮ็ดให้ต้นขามก้น ทับบ้านเฮือนกับเจ้าเนาะนี่ ลักไฟฟ้าก็หักนำได้ผู้คนนำก็เลยหักทับเฮือนกับเจ้านี่ อยู่บ้านนาตาลตำบลนาตาล ไม้ทับเฮือนทับซ่านกับเจ้าแล้วมัน ต้องพากันฮื้อเนาะ พี่น้องก็มาช่วยเหลือกันมา มาฮื้อช่วยว่าง่ายตัดไม้ ก็จะตัดไม้ขามออกจากทางแล้วมาทับเพื่อน ทับเพื่อนหลังนี้กัน ไม้ขามทับเพราะแล้วไฟฟ้าทับนำได้ อยู่บริเวณบ้านนาตาลตำบลนาตาลแหละ ผู้ข้าป๋าทองคำผสมก็เอาภาพไม้ทับเพื่อนทับซาน มาให้เบิ่งเนาะอยู่บ้านนาตาลตำบลนาตำบล นาตาลอำเภอเต่างอย ตอนแรงตอนแรง ตอนค่ำตอนค่ำ ผู้ช่วยพยาบาลกรรมการก็มาช่วยเหลือในการตัด ตัดไม้ขามแล้วมาทับเพื่อน ทั้งผู้ช่วยทั้งพยาบาลได้หน่วยงานไหนอบตก็มาช่วยเหลือได้